อ่ะอยากขายอะไรมาชี้เลยชี้เลยโอเคเริ่มที่ประกอบโอ้โอ้เรามีน้ำพริกเรามีผักกรอบดีมากทั้งสองชนิดมันมีหลากหลายมากเกินกว่าจะคิดหลากหลายแต่ก็มันไม่มีสตรอเบอรี่นะแล้วก็มีชาเขียวชาเขียวชาหวานกินแล้วจะสวยคุณดื่มเชอเขาบอกเลยว่าน้ำชาเขียวนั้นแสนดีกินเลยดีกินโดยพี่ชาหลอดแล้วมีน้ำหอมอันนี้บอกเลยกิฟเชอร์ใหม่บอกเลยว่าจัดเลยน้ำหอมฟินเวอร์กลิ่นหอมจังเลยมีทั้งกลิ่นกูดวิลและนานามากเลยและสบู่นาคาสบู่ธนาคามาจากเมียนมาสบู่ธนาคาเป็นซอฟต์พาวเวอร์บอกเลยว่าหน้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 ากระแสน่ารัก แล้วก็น้ำพริกประกอบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่น้ำพริกไก่กรอบน้ำพริกหนังไก่น้ำพริกไก่กรอบแสนอร่อยมากทั้งเผ็ดทั้งกรอบน้ำพริกไก่กรอบน้ำพริกไก่กรอบน้ำพริกหนังไก่กรอบและน้ำพริกปลาสลิด